พวงมาลัย yoke ดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับ 3 และก็ Y ที่เป็นดีไซน์แบบ S Pad และ X ครับผม สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio ครับ คลิปนี้พามาชมของแต่งตัวใหม่ล่าสุดสำหรับใครใช้ Tesla Model 3 และ Y นี่คือพวงมาลัย yoke ดีไซน์นะครับ ที่เรียกว่ามาจาก Model S กับ X Pad ตัวใหม่เลย ก็คือมีความยาว shape แบบดูโอเคมาก ก็คือถ้าเกิดใครเคยใช้ดีไซน์เดิมแล้วนี่คือดีไซน์แบบใหม่ที่หลายคนกำลังอยากได้นะครับ ก็คือมันออกแบบมาให้มีลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าดูจากทรงแล้วผมว่ามันยาวดูยาวกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ shape มันดูยาวขึ้น ทีนี้การจับ feeling การใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าใครที่ไม่เคยคุ้นเคยกับพวงมาลัย yoke เนี่ย รู้สึกมีคำถามว่าแล้วมันขับยากไหมจริงๆมันไม่ได้ขับยากครับ คือลักษณะของการขับมันคือตำแหน่งเดิมอย่างนี้นะครับเนี่ยมันได้วิธีการหมุนเนี่ยก็คือจับด้านล่างเนี่ยก็หมุนแล้วอย่างนี้เห็นไหมฮะมันหมุนง่ายมากคือเอาจับด้านตรงนี้แหละไม่ต้องอะไรเยอะครับเนี่ยหมุนตรงนี้ก็คือหมุนแล้วเนี่ยหมุนเข้า หมุนออกนะทุกอย่างจับแค่มุมเนี่ยก็สามารถหมุนได้ปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่เคยคุ้นชินนะครับแต่แบบนี้ผมว่าเจ๋งมากๆ แบรนด์นี้คือของแบรนด์ hansshow ครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ Material ความเข้ากับรถน่ะอันนี้ไว้ใจเลยครับเพราะว่าของแต่งของ Tesla เนี่ย hansshow ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามาใส่แล้วเนี่ยคุณมั่นใจเรื่องของคุณภาพหรือ Quality และการเชื่อมต่อระบบเดิมได้ครับ Material ดีมากครับตัวหนังนะครับ Feeling การจับระยะของเขานะครับปุ่มกดต่างๆนี่เรียกว่าแทบจะเหมือนของเดิมที่มาจากโรงงานครับหมุนได้ปกติลื่นมือครับนี่ทั้งสองฝั่งได้ปกติง่ายๆมากๆครับ Material สวยชิ้นนี้นะครับมาพร้อมกับ Airbag ด้วยเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยได้เลยก็คือกดแตรได้เหมือนเดิมเนี่ยลองกดนะ เหมือนเดิมปกตินะครับมี Airbag ง่ายๆเลย ทีนี้พวงมาลัย yoke เนี่ย feeling จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาคอนเซปต์ของตัวจอเสริมด้านหน้า ของเดิมเนี่ยพวงมาลัยมันจะค่อมๆบางๆสายตาหน่อยมองไม่เห็นอันนี้กดก็กดยากนะถ้าอย่างเงี้ยมันกดง่ายมากมองเห็นชัดเลยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รองรับในส่วนของ wireless CarPlay ฉะนั้นเราสามารถใช้แผนที่นำทาง แล้วก็ขับรถได้อย่างดูเปิดโล่งและดูสวยขึ้นในสไตล์ของ Model S Model X เลยครับนี่คือของแต่งรุ่นใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วที่ Humming เนี่ยเรามีของแต่งอีกหลากหลายรูปแบบสำหรับ Tesla Model 3 และ Model Y อยากได้แบบไหนเนี่ยไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้ เราทำไปสารพัดแล้วครับเพราะว่าเรามีรถของเราด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแล Tesla ทั้งเรื่องระบบเครื่องเสียงของแต่งแผ่น damp เรามีความชำนาญมากๆในส่วนนี้ครับถ้าเกิดใครอยู่แถวๆโซนศรีนครินทร์นะครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ก็แวะมาหาเราที่ Humming ได้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ